สวัสดีนะครับวันนี้อยู่กับ Tank Combat นะครับ โอเค นี่วันนี้ก็อยู่กันในเกมคอมแก๊งคอม Tank Combat นั่นเองนะครับ เกมที่ผม cast ใหม่นะครับ เกมใหม่นะครับ แล้ว โอเค โหมดอะไรดี ผมก็ <laughs> เกมนี้ทุกคนน่าจะไม่ค่อยคุ้นนะครับ เป็นเหมือนเกมที่ผมพูดในการ์ตูนนะครับการ์ตูนชื่อว่า Home Animation นะคะ เป็นเหมือนเกมอย่างนั้นเลยครับ เป็นแบบหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยครับ Home Animation มันเหมือนกับอยู่ในการ์ตูนนะครับ เกมนี้มันมีในการ์ตูนด้วยครับ โอเค ชื่อ Home Animation นะครับ หรือว่าทุกคนจะ search คำว่าแทงก็ได้นะครับ โอเค โอเค โอ้เรามาเลือกโหมดกัน เริ่มแรกก็ต้องเป็นโหมด Adventure ก่อนนะครับ อ้าว ทำไม Continue วิบ้าไม่ได้ แป๊บนึง แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนึงเตือนไม่ได้ครับ <laughs> คือไม่รู้ว่าทำไม Continue 25ไม่ได้แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ฟรีกัน โอเค มาใช้โหมด boss ดีกว่า โหมด boss เอาโมร็อกดีกว่า ผมที่ยังไงบอสชื่อว่าโมร็อกนะครับ ทุกคนก็จะงงว่าทำไมผมรู้ได้ไงว่ามันชื่อโมร็อก เพราะว่า ผมดูในการ์ตูนมาครับ มันชื่อโมร็อก โอ้ยเจ็บ โมร็อกนี่ มันอัปเดตมาเลเวลเท่าไหร่เนี่ยโมร็อกแต่แตกจบ ไม่เก่งเลยโมร็อก ไม่เก่งเลยโมร็อก โอเคต่อไปก็จะเป็น เราจะเล่นด่านโหมด boss ก่อนนะครับ แต่ผมก็งง Adventure ทำไมเล่นไม่ได้แล้วนึงผมขอดูหน่อย แป๊บนึง ยังมันเล่นไม่ได้ครับ ใช่มันเล่นไม่ได้ อ๋อ24เข้าใจแล้วครับ <laughs> ทำไมงงเหมือนกันทำไมเล่นไม่ได้ ผมลืม continue 24ครับ ด่านที่24ไม่งั้นก็ไม่ได้เล่น Adventure เลย เพราะว่าเกมนี้ผมเพิ่งโหลดมานะครับ จริงๆก็เหมือนโหลด2-3 วันมาแล้วนะครับ 3-4 วัน อะไรอย่างนี้นะครับ โอเค มันตายแน่เออ บอกแล้ว เจ้าต้องตาย โอ้ไม่รอดแล้ว ไม่น่ารอด แต่ โอเคจะ7คน บอสเอาบอสบอสบอส บอสนี้ แรงมากเลยบอสนี้ มา เพื่อ โอ้ย โอ้ยเจ็บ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 มากเลยครับเมื่อกี้ โอ้ย แต่มันจะฆ่าเราไม่ได้เราไม่สามารถยอมแพ้ได้ เราห้ามยอมแพ้ อ้อเจ็บเจ็บเจ็บ ผมก็ไม่รู้นะคะวันนี้ชื่ออะไร เพราะว่ามันพูดรัสเซียแต่ผมรู้แค่โมร็อกนะครับ ไม่ อันนี้คือลูกน้องของรีวิทัน รีวิทัน 1.0 เน็ก เล่นเน็กเลยดีกว่า อุ้ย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  ตายตายเลย ปิ้ว โอ้ย โอ้เจ็บเลือ แล้วก็ ตูมตาย โอ้ถังตัวนี้เก่งเกินไป เก่งมากโอ้โห น้องรีวิทัน ใจเย็นๆลูกน้องวีทัน วีทัน เลือกลูกน้องวีทันมาอีกแล้ว โอ้ยตัวลายแท้ๆเลยเฮ้ยตัวนี้ไม่มีจริงนะในการ์ตูน รู้สึกว่ารถถังมันจะค้างนะครับ ตัวมันค้างแต่มันขยับได้ รถถังมันค้าง อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัวมันค้างเหมือนหน้ามันค้างครับ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บใคร เฮ้ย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  ตายพร้อมกัน เพชรเป็นไรสะสมเพชรปะ ก็ไม่อยากตาย ปิว โอ้ยโอ้ยเจ็บ ตาย ตาย โอ้โอ้พิษพิษไอตัวพิษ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 เฮ้ยเฮ้ยพี่น้องใจเย็น ตัวพิษ มันยิงไม่หยุดเลยครับ ตัวพิษมันยิงไม่หยุด คอขาด คอมันขาด ปิ้ว ไม่โดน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  มาเลยลูกน้องรีวิอาราเต้มาถึงไม่รู้รีวิทันหรืออาราเต้ผมก็ไม่รู้ น่าจะอาราเต้แหละ อ้อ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 โอ้ยเจ็บ ตูม ปิ้ว อุ้ย บอกแล้ว โอ้ยโอ้ย นี่รถถังนาซีเนี่ยนี่คือรถถังนาซี ไม่ใช่เยอรมันนะครับ <laughs> เยอรมันคือตัวดี จบ ไอ้นาซีตายแล้ว นาซี นาซีออกไปซะมันเล่นโหมด boss ได้ยัง32 ทู unlock โอ้โห32ด่านเลเวลหมายถึง โอเคมาเล่น boss กันดีกว่าแล้วก็ เล่นตัวนี้ดีกว่าเดี๋ยว unlock ใครดี อ๋อมีผู้เพชรฟรีครับของฟรี มีแต่คนบอกว่าของฟรีไม่มีในโลกนะครับแต่จริงๆแล้วของฟรีมีในโลกนะครับ <laughs> โอเคตัวนี้ดีกว่าผมเพิ่งซื้อมา โอเคมา ซื้อมาแล้วอัปเดตเลยครับโหมดอะไรดีโหมด boss โอเค KV6 ใช้โหมดเอ้ยไม่ใช่ใช้ตัว KV6 KV6 โหดเกิน KV6 ตัวนี้มันโหดมากเลยนะครับ โหดที่สุด เพราะว่าผมเคยดูในการ์ตูนนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยมันโหดมากเลย แค่ต้องถอยหลังก็พอแล้วครับโอ้ย มันโกงมันโกง โอ้เฮ้ยมันมีปืนใหญ่แสดงว่ามันโกงมาก โกงที่สุด โกงมาก มันจะตายแล้ว ช็อตเดียวก็จบแล้ว แต่ปิว โดนหน้าเต็มๆคอขาด ไม่เก่งเลย ไม่เก่งเหมือนโมป๊อกโอเคเน็กตัวไหนดีตัวนี้ดีกว่า เอาว่าตัวนี้มันก็โหดเหมือนกันนะครับแต่ในการ์ตูนมันไม่โหดเลย มันไม่โหด มันตายด้วยครับในตัวนี้ แต่มันก็ฟื้นนะครับฟื้นแล้วก็ตาย โอ้โห อันนี้แค่เป็นเกมเฉยๆนะครับ มันก็เลยมันปืนมันก็เลยยิงแรงหน่อย แต่มันโอ้ไม่เจ็บเลยคุณไม่เก่งเพราะว่าคุณเป็นรถถังที่ไม่เก่ง แตก ช็อตเดียวก็แตกแล้ว บอกแล้วตัวใหม่ตัวใหม่ลองตัวใหม่ดีกว่า เอาเราอยู่ที่สโนว์ เป็นเหมือนเป็นกระทิงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้หรือว่าควาย เป็นตัวควายหรือว่ากระทิง ผมไม่รู้นะครับ แต่ที่ผมคิดว่านะคะมันน่าจะเป็นกระทิงแหละ มันเป็นรถถังกระทิง อุ้ยมันเคลี้ยงได้ด้วยเหรอ โอ้โห เฮ้ยมันเคลี้ยงได้ว้าวเฮ้ยกระทิงพี่กระทิงเฮ้ยผมไม่รู้เลยครับมันเคลี้ยงได้ <laughs> นี่ขนาดโหลดมา 3-4 วันแล้วนะเนี่ยอุ้ยเจ็บ นี่มันเป็นพลังใหม่หรือว่า new update บิวโอ้โหผมรู้พลังนี้ ปืนมันก็ระเบิดทุกลูกกระสุนมันก็ระเบิดทุกครั้งเลย แตกเอ้ยแม็กมอก ไม่เจ็บ แม็กบอกไม่สามารถทำอะไรได้ โอเค Survival เดี๋ยวเขาเล่นนะครับ <gasps> เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบเล่น Survival นะครับ จะเล่นทำเพื่ออุ้ยอุ้ยอุ้ยมอนมอนมอน and Ram โอเคมอน and Ram มันเอามาสองปืนเลย มันจะโหดไหมเนี่ย อุ้ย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  ต้องซื้อรถถังมาแล้วเนี่ยครับ โหแมนแอนด์รอม ยิงเลยยิงเลยยิงเลยอุ้ยมันโหดอยู่นะครับ แต่ไม่โหดเท่าเราจบตาย ไม่เก่งเลย <laughs> ไม่เก่งเลย โอ้แล้วก็เอาลืมใช้นี้ โอเคผมจะโชว์ทุกบอสนะครับให้ทุกคนดู ว่ามันเก่งแค่ไหน เป็นบอสนะครับ มาเอื้อ มันไม่เก่งเลยอ้าวโอ้โหช็อตเดียวโอ้โห เลือดหายไปครึ่งหนึ่งเลยครับ ครึ่งเลือดหมายถึงผมก็ไม่รู้เรียกว่าอะไร ครึ่งเลือดหรือครึ่งหนึ่ง โอ้ย เฮ้ยมันโหดมันโหดมาก โอ้ยน้องน้องน้อง จะยิงให้หัวแตกเลย โอ้ย แตกจบเกม วู้ มีเน็กแล้วโอเค จบ โอเคผมจะให้ทุกคนดูนะครับว่ารีวิทันตัวนี้มัน ผมจะเอาไปสู้กับไอ้ตัวโมบ็อกนะครับหมายถึงโมร็อกเอ้ยไม่ใช่ผมยังไม่ได้อันตัว ไม่กอด ออกไปก่อนออกไปก่อนออกไปก่อน นี่แล้วก็โหมด attack จบ รีวิทันผมจะให้ทุกคนดูนะครับว่าโมบ็อกหรือว่ารีวิทันใครจะชนะ เพราะว่าในการ์ตูนนะครับมันสู้กันมันทะเลาะกัน <laughs> นี่มันก็เหมือนกันในการ์ตูนเลยครับ ดิวิชั่นเป็นตัวร้ายนะครับ จริงๆแล้ว โมป็อกมันเป็นตัวดี แต่เกมมันแค่อยากให้โมป็อกเป็นตัวดี เอ้ย ตัวร้ายครับ อยากให้โมป็อกเป็นตัวร้าย ปิ้ว เอื้อ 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 โอ้ my god ไม่ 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 เกือบตาย โอ้ ดิวิชั่นไม่เก่ง โอเค เริ่มใหม่ มาดูกันว่าใครจะชนะ นี่คือ Final Battle ของเจ้า มา สู้กันโมป๊อก เอื้อ โมร็อกโม ผมก็ติดพูดแต่โมป๊อก เลื่อนมันก็ ชนมันเลย ชน เอ้ย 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 ไฟ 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 ปกติมันจะมีเลเซอร์นะครับ แต่มันทำไมในเกมมันใช้ไฟ ปิ้ว โอ้โห มันโหดอยู่ มันไม่โหด เอื้อ ปิ้ว อ้าว เจ็บ ปื้อ โอเคนะครับ ก็จบคลิปนี้แล้วนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ทุกคนดูนะครับ ว่ารถถังมี ตัวนี้ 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 ซื้อเพิ่มนะครับ ตัวนี้ขายเท่าไหร่ อย่าบอกนะว่ามันขายเท่า โอ้โห 300 บาท โอ้ ไข่แพงจัง <laughs> ไข่แพงมาก โอเคนะครับ ก็จบคลิปนี้แล้วนะครับ และทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กด notification bell ก็คือกระดิ่งนะครับ แล้วบ๊ายบาย สวัสดีนะครับ Tank Combat Let's go แบตก็จะหมดนะครับ บ๊ายบาย